ลิซ่าBLACKPINK เปิดใจเดบิวต์ครบ เจ็ด ปี ฝากคำพูดถึงบลิงค์ไทยน่ารักมาก วันที่ แปด สิงหาคมเป็นอีกวันสำคัญของสี่สาว BLACKPINK ลิซ่า เจนนี่ จีซู โรเซ่ กับเส้นทางการเป็นศิลปินไอดอล เคป๊อป ที่นาทีนี้ชื่อเสียงของพวกเธอโด่งดังไปไกลถึงระดับโลก ล่าสุดลิซ่าBLACKPINK หรือลลิสามโนบาล ได้ออกมาไลฟ์สดพูดคุยกับเหล่าบลิงค์ช่วงหนึ่งเธอได้พูดภาษาไทยให้เหล่าบรรดาบลิงค์ไทยฟังว่าที่เปิดไลฟ์วันนี้อยากจะมาฉลองครบ เจ็ด ปี BLACKPINK จึงอยากจะมาคุยกับบลิงค์สักหน่อย เพราะว่าหนูไม่เคยไลฟ์คุยกับบลิงค์คนเดียวเลย มันเขิน หนูไม่รู้ว่าจะพูดอะไร ไม่เคยมีโอกาสได้เปิดคนเดียวเลย ส่วนใหญ่ก็จะอยู่กับโรเซ่หรือพี่จีซูตลอด แต่ว่าวันนี้ถือเป็นโอกาสครบรอบ เจ็ด ปี BLACKPINK ก็เลยลองหน่อยก็ได้ ขอบคุณพี่บลิงค์ทุกๆคนนะคะ ขอบคุณที่คอยเป็นกำลังใจให้ตลอด ช่วงนี้ทัวร์คอนเสิร์ตด้วย คือไม่ว่าจะไปประเทศไหนก็ตาม ก็จะมีป้ายภาษาไทยอยู่ทุกประเทศ หนูรู้สึกว่าพอเห็นก็ชื่นใจ คือดีใจอยู่แล้วที่เจอบลิงค์ทุกๆประเทศ แต่บางทีตอนอยู่บนเวที energy เรายังไม่มา แต่พอเห็นป้ายภาษาไทยทุกประเทศก็ฮึดสู้ และไม่ว่าจะไปประเทศไทย บลิงค์ทุกประเทศจะ enjoy มากๆ